นิทานกริมตอนที่ 12 ราพันเซล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคู่สามีภรรยาที่ใฝ่ฝันอยากจะมีลูกด้วยกัน แต่ฝันนั้นก็ไม่เคยเป็นจริงเลย ใกล้ๆบ้านของพวกเขาเป็นที่อยู่ของแม่มด ซึ่งแม่มดคนนี้มีสวนผักสวนดอกไม้ที่สวยงามมาก และมีกำแพงสูงเพื่อไม่ให้ใครปีนเข้าไป อยู่มาวันหนึ่งผู้เป็นภรรยายืนอยู่ริมหน้าต่าง เธอมองออกไปยังสวนของแม่มด และเธอก็เห็นผักชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าราพันเซล ภรรยาคนนี้อยากกินผักนั้นมาก เธอเฝ้ามองไปยังแปลงผักนั้นทุกวันด้วยความเศร้า จนสามีถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น ภรรยาจึงตอบไปว่าผักราพันเซลในสวนนั้นดูน่ากินมาก สามีได้ยินแบบนั้น เขาก็ยอมที่จะปีนข้ามรั้วไปเพื่อขโมยผักมาให้ภรรยา หลังจากได้ผักนี้มาแล้ว ภรรยาก็นำมาทำเป็นสลัดผัก หลังจากทานผักเข้าไป เธอก็ชื่นชอบมากและอยากจะได้เพิ่มอีก สามีจึงปีนรั้วเข้าไปเพื่อขโมยผักมาให้เธอ แต่คราวนี้โชคไม่เข้าข้างเขาเลย เพราะแม่มดดันปรากฏตัวขึ้นด้วยความโกรธ แม่มดตะโกนด่าชายผู้นั้นว่ากล้าดียังไงถึงปีนเข้ามาขโมยผักในสวนของเธอ ชายผู้นั้นคุกเข่าขอความเมตตา เขาต้องการผักนี้ไปให้ภรรยาของเขา เธอชอบผักนี้มาก และเธออาจจะตรอมใจหากไม่ได้กินมัน แม่มดได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับไปว่า ถ้างั้นอยากจะเอาผักไปเท่าไรก็เอาไปได้ตามใจเลย แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหนึ่งข้อ คือพวกเจ้ากำลังจะมีลูกในเร็ววันนี้ เด็กคนนั้นจะต้องถูกส่งมาให้ข้าเลี้ยง ข้าจะเป็นแม่ให้เด็กคนนี้เอง ชายคนนั้นเลยให้สัญญาตามที่แม่มดสั่งอย่างไม่มีทางเลือก ในวันที่สองสามีภรรยาให้กำเนิดลูกสาวคนแรก แม่มดก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อมาทวงสัญญา และแม่มดได้ตั้งชื่อให้กับเด็กน้อยคนนี้ว่าราพันเซล ราพันเซลเป็นเด็กหญิงที่สวยงามกว่าใคร ในตอนที่เธออายุได้ 12 ขวบ แม่มดขังเธอไว้บนหอคอยสูงในป่าที่ห่างไกลจากผู้คน หอคอยนี้ไม่มีประตู ไม่มีทางเข้า มีเพียงหน้าต่างบานเล็กๆที่อยู่สูงขึ้นไป เมื่อแม่มดต้องการขึ้นไปหาราพันเซล เธอจะตะโกนเรียกจากด้านล่าง ราพันเซลมีผมสีทองที่ยาวมากๆถึง 22 เมตร เธอหย่อนผมลงไปด้านล่างเพื่อให้แม่มดไต่ขึ้นมาด้านบน มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าชายเดินทางเข้ามาในป่า และพบกับหอคอยที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เมื่อเขาเดินทางเข้าไปใกล้ เขาก็ได้ยินเสียงร้องเพลงอันไพเราะของหญิงคนหนึ่ง เขายืนฟังเสียงนั้นเหมือนถูกมนต์สะกด เจ้าชายต้องการจะพบหญิงเจ้าของเสียงนั้นให้ได้ เขาพยายามหาประตูทางเข้าหอคอย แต่ก็ไม่พบเลย ในทุกๆวัน เจ้าชายจะขี่ม้าเข้ามาในป่านี้ เพื่อฟังเสียงร้องของราพันเซล อยู่มาวันหนึ่งเขาเห็นแม่มดเดินเข้าไปที่หอคอยและตะโกนเรียกหาราพันเซล หลังจากนั้นเขาเห็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยค่อยๆปล่อยผมยาวลงมาจากทางหน้าต่างและแม่มดก็ปีนขึ้นไปทางหน้าต่างนั้นในวันรุ่งขึ้นเจ้าชายจึงใช้วิธีเดียวกันกับแม่มด เขาเดินเข้าไปใกล้หอคอยและตะโกนขอให้ราพันเซลปล่อยผมลงมาหน่อยราพันเซลทำตามคำสั่งนั้นและเธอตกใจมากเมื่อเห็นว่าคนที่ปีนขึ้นมานั้นเป็นชายแปลกหน้าเจ้าชายเริ่มต้นทักทายราพันเซลด้วยความเป็นมิตรและบอกกับเธอว่าเสียงของเธอมันช่างไพเราะนักเขาเลยอยากจะเห็นเจ้าของเสียงด้วยตาของเขาเองราพันเซลเริ่มหายจากอาการหวาดกลัวเธอเห็นว่าเจ้าชายนั้นหน้าตาดีมากและทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกัน เจ้าชายขอราพันเซลแต่งงานซึ่งเธอก็ตอบตกลงเธอคิดว่าเธออยากจะไปอยู่กับเจ้าชายในวังมากกว่าอยู่บนหอคอยที่โดดเดี่ยวแห่งนี้ทั้งสองเริ่มต้นวางแผนกันราพันเซลสั่งให้เจ้าชายกลับมาหาเธอทุกวันพร้อมกับเอาผ้าไหมมาด้วยเธอจะเอาผ้าไหมนั้นมาถักต่อกันและทำเป็นบันไดเพื่อปีนลงไป ปกติแล้วแม่มดจะมาหาเธอเฉพาะช่วงกลางวันดังนั้นมันปลอดภัยถ้าเจ้าชายจะมาหาเธอช่วงเย็นแทนอยู่มาวันหนึ่งราพันเซลเผลอหลุดปากพูดออกไปอย่างไม่ตั้งใจว่าทำไมแม่ปีนขึ้นมาช้าจังไม่เหมือนเจ้าชายเลยนั่นทำให้แม่มดรู้ความจริงว่าเจ้าชายแอบขึ้นมาหาราพันเซลแม่มดโกรธมากเธอจับราพันเซลตัดผมจนสั้นและเอาผมของเธอมัดไว้กับกลอนหน้าต่างและแม่มดก็พาราพันเซลไปทิ้งไว้ที่ดินแดนห่างไกลหลังจากนั้นแม่มดก็กลับมาที่หอคอยซึ่งเป็นเวลาตกเย็นพอดีเจ้าชายมาที่หอคอยเช่นเคยและตะโกนเรียกหาราพันเซลให้ปล่อยผมลงมาแม่มดเลยโยนผมลงไปด้านล่างเพื่อให้เจ้าชายปีนขึ้นมา เมื่อเจ้าชายปีนมาถึงเขาก็ตกใจมากเมื่อรู้ว่าคนที่ปล่อยผมลงไปนั้นเป็นแม่มด แม่มดบอกกับเจ้าชายว่าคนรักของเจ้าไม่อยู่ที่นี่แล้วเจ้าจะไม่ได้ยินเสียงร้องของราพันเซลอีกต่อไปข้าจะควักลูกตาของเจ้าและเจ้าจะไม่มีวันได้เห็นราพันเซลอีกตลอดกาลเจ้าชายตกใจมากและหนีตายด้วยการกระโดดออกจากหอคอยเขาตกลงมาบนกองน้ำที่ทิ่มเข้าไปในดวงตาของเขาจนบอดทั้งสองข้างเจ้าชายวิ่งหนีต่อไปอย่างไร้ทิศทางในป่าเขาเศร้าโศกเสียใจที่เสียคนรักของเขาไปเจ้าชายใช้ชีวิตในโลกที่มืดมนประทังชีวิตอยู่ได้ด้วยผลไม้ในป่า จนเวลาผ่านพ้นไปหลายปี เจ้าชายก็เดินทางมายังสถานที่รกร้าง ซึ่งเป็นที่ที่แม่มดเอา Rapunzel มาทิ้งไว้ ซึ่งในตอนนี้ Rapunzel ได้ให้กำเนิดลูกแฝด2คน ซึ่งเป็นลูกของเธอกับเจ้าชาย Rapunzel ร้องเพลงออกมาด้วยความเหงา แต่นั่นทำให้เจ้าชายได้ยินเสียงของเธอและจำเสียงนั้นได้ เจ้าชายมุ่งหน้าตรงไปยังต้นตอของเสียง แล้ว Rapunzel ก็ได้พบกับเจ้าชายอีกครั้ง เธอกอดเขาด้วยความคิดถึง และน้ำตาของเธอก็หยดลงไปบนดวงตาที่มืดสนิทของเจ้าชาย น้ำตาวิเศษช่วยรักษาดวงตาทำให้เจ้าชายกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม หลังจากนั้นเจ้าชายได้พา Rapunzel และลูกๆอีก2คนกลับมาที่วัง และใช้ชีวิตด้วยกันที่นั่นอย่างมีความสุข